สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่มิตซูบิชิสุธรมอเตอร์สาขาศรีนครินทร์ครับวันนี้อยู่กับเซลอาร์ตอีกแล้วนะครับที่ปรึกษาฝ่ายขายบริษัทสุธรมอเตอร์สาขาศรีนครินทร์ครับวันนี้ครับเรามีรถสวยๆเท่ๆอีกหนึ่งคันครับกับ Mitsubishi Xpander Cross นะครับปี 2023 ตกแต่งแบบจัดเต็มมาพร้อมกระจังหน้าแบบใหม่ แล้วก็ชุดแต่งแบบใหม่ด้วยนะครับแล้วก็ภายในเนี่ยมีไฮไลท์อะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับก่อนที่เราจะไปชมกันฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับเอาไว้เป็นแนวทางในการตกแต่งรถของคุณผู้ชมเองนะครับหรือว่าเอาไว้เป็นแนวทางในการหาข้อมูลออกรถใหม่นะครับเดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับผม และตอนนี้ครับอาร์ตอยู่กับ Mitsubishi Xpander Cross ปี 2023 แล้วนะครับ คันนี้จะเป็นสีเขียวหลังคาดำนะครับ ราคาจะอยู่ที่ 966,000 บาท แต่ถ้าคุณผู้ชมนะครับอยากได้เป็นสีเขียวล้วนก็มีนะครับ ราคาจะอยู่ที่ 956,000 บาทนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ารถคันนี้อาร์ตตกแต่งอะไรเพิ่มเติมไปบ้างนะครับ เริ่มจากด้านหน้าเลยครับคุณผู้ชมครับ ก็จะเป็นฟิล์มกรองแสงนะครับ อันนี้จะเป็นฟิล์มเซรามิกนะครับ เป็นแบบ 40-60% นะครับ คุณผู้ชมสามารถที่จะเลือกความเข้มได้ ว่าอยากจะได้เป็น 40 รอบคัน 60 รอบคัน หรืออยากจะได้เป็น 80 นะครับ สามารถที่จะเลือกความเข้มได้เลย แล้วก็ฟิล์มตัวนี้นะครับอาร์ตรับประกันคุณภาพให้ถึง 7 ปีนะครับ ถ้าคุณผู้ชมใช้รถไปปีที่ 5 ปีที่ 6 แล้วนะครับ ฟิล์มมีอาการลอกล่อนเป็นรอยที่เกิดจากตัวฟิล์มเองนะครับ อันนี้เราก็เปลี่ยนบานใหม่ให้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมสามารถที่จะใช้ฟิล์มได้นานถึง 7 ปีกันเลยทีเดียวแบบสบายใจสบายใจกันได้เลยนะครับผม แล้วก็ในส่วนของด้านข้างนะครับคุณผู้ชมครับ ก็จะเป็น weather guard นะครับอาร์ตติดตั้งให้ทั้ง 4 ชิ้นเลย เวลาที่คุณผู้ชมนะครับจอดรถตากแดดนะครับแง้มกระจกไว้จะช่วยระบายความร้อนภายในรถนะครับทำให้คุณผู้ชมเนี่ยกลับขึ้นรถมาเนี่ยทำให้ภายในห้องโดยสารเนี่ยเย็นเร็วมากยิ่งขึ้นนะครับผมถัดลงมาด้านล่างนะครับก็จะเป็นโลโก้ Xpander Cross แบบนี้สวยๆเลยนะครับผมเป็นสีดำนะครับถ้าเป็นสีบรอนซ์เงินเนี่ยมันจะไม่เข้ากับตัวรถนะครับอันนี้เราก็ติดตั้งเป็นสีดำให้นะครับถัดลงมาด้านล่างครับคุณผู้ชมครับอาจจะแปลกตาไปหน่อยนะครับหลังจากที่คุณผู้ชมอาจจะดูรีวิวหลายๆคันไปแล้วกระจังหน้าไม่ได้เป็นแบบนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นกระจังหน้าใหม่นะครับเป็นกระจังหน้าแบบ Transformer นั่นเองนะครับตรงโลโก้ตัวนี้ก็จะเป็นโลโก้ของ Transformer นะครับอย่างที่คุณผู้ชมเคยเห็นกันในภาพยนตร์นะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับก็จะเป็นตะแกรงระบายความร้อนนะครับอันนี้ก็จะดีมากๆนะครับจะดีกว่ากระจังรุ่นอื่นๆนะครับเพราะว่าจะระบายความร้อนได้เร็วในขณะที่รถจอดติดไฟแดงหรือว่า รถจอดอยู่ในสถานที่ที่ไม่ได้วิ่งนะครับผมอันนี้ก็จะช่วยระบายความร้อนภายในห้องเครื่องได้ดีนะครับแล้วก็ตัวโครเมียมตัวนี้งานดีมากๆนะครับไม่ต้องกลัวเด้งไม่ต้องกลัวหลุดเลยนะครับแต่อันนี้จะมีจำนวนจำกัดนะครับผมแล้วก็ถัดลงมาด้านล่างครับคุณผู้ชมครับชุดแต่งนะครับอันนี้อาร์ตไม่เคยรีวิวเลยอันนี้จะเป็นชุดแต่งอันแรกเลยที่อาร์ตรีวิวนะครับก็จะเป็นชุดแต่งของ Vizion นะครับก็จะเป็นสีเขียวสีเดียวกับตัวรถแล้วก็ตัดด้วยสีดำด้านแบบนี้นะครับแล้วก็จะมีโลโก้ Vizion นะครับแล้วก็จะมีไฟ Daylight แบบ LED แบบนี้ด้วยนะครับสวยงามเลยนะครับอันนี้ก็เท่มากๆนะครับก็พอมาเห็นงานติดตั้งแล้วสวยดีอันนี้ก็เป็นตัวเลือกอีกหนึ่งตัวเลือกนะครับสำหรับคุณผู้ชมที่มองหาชุดแต่งแบบใหม่ๆอยู่นะครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะครับก็จะดูแบบเรียบหรูนะครับไม่ได้ใหญ่หรือว่าเทอะทะจนเกินไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูต่อกันด้านข้างครับว่ารถคันนี้อาร์ตติดตั้งอะไรเพิ่มเติมไปบ้างตามเลยครับ ในส่วนของด้านข้างนะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงในเรื่องของสีก่อนนะครับตัวรถเนี่ยพื้นฐานตัวรถจะเป็นสีเขียวนะครับออกเทาแบบนี้นะครับแต่ในส่วนสีดำที่ทำเพิ่มเติมไปนะครับก็จะเริ่มตั้งแต่ตรงนี้เลยนะครับจะเป็นสีดำนะครับแล้วก็ไล่เสา A ขึ้นมาเลยนะครับยาวไปจนถึงด้านหลังเลยนะครับแล้วก็ราวหลังคาตัวนี้ก็เป็นสีดำด้วยนะครับแต่จะมีอยู่2แบบนะครับคุณผู้ชมสำหรับคุณผู้ชมนะครับที่เลือกทำสีนะครับจากโชว์รูมนะครับสีดำจะมีแค่นี้สิ้นสุดแค่เสา A ตรงนี้นะครับแต่ถ้าเป็นสีดำที่มาจากโรงงานนะครับจะมีเพิ่มเติมตรงแก้มมานิดนึงนะครับเพราะฉะนั้นเวลาที่คุณผู้ชมนะครับไปซื้อรถเนี่ยให้ดูตรงนี้ด้วยว่าอันนี้เป็นสีดำที่ทำมาจากโรงงานหรือว่าเป็นสีดำที่ทำมาจากโชว์รูมนะครับแต่ถ้าเป็นสีดำที่ทำมาจากโชว์รูมอันนี้ถ้าทำที่อาร์ตเนี่ยอาร์ตรับประกันคุณภาพให้ถึง5ปีหรือ 100,000 กิโลเหมือนกันนะครับซึ่งรถคันนี้ก็รับประกันคุณภาพสีให้5ปีหรือ 100,000 กิโลเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมก็สามารถที่จะสังเกตได้ว่าอันนี้เป็นสีจากโรงงานหรือว่าเป็นสีที่ทำมาจากโชว์รูมนะครับแล้วก็ในส่วนของด้านข้างนะครับกระจกมองข้างนะครับของเดิมนะครับก็จะเป็นสีดำแบบนี้เลยนะครับแล้วก็เพิ่มเติมก็คือจะมีกล้องด้านข้างนะครับแล้วก็จะมีไฟเลี้ยวแบบ LED ตรงนี้เข้ามาด้วยนะครับแล้วก็ในส่วนของด้านข้างตรงนี้นะครับมือเปิดนะครับก็จะเป็นโครเมียมก็ติดตั้งเพิ่มเติมเข้าไปจะเป็นเบ้ารองมือแบบ Kevlar แบบนี้นะครับมีโลโก้ Xpander สีแดงเบ้ารองมือตัวนี้ถ้าคุณผู้ชมอยากได้นะครับก็บอกว่าเป็นเบ้ารองมือ Kevlar แบบปีกนกนะครับเพราะว่าเบ้ารองมือเนี่ยมีหลายแบบมีทั้งปีกนกนะครับแล้วก็มีแบบกลมนะครับแล้วก็จะมีแบบเต็มนะครับอันนี้ก็สามารถที่จะเลือกได้นะครับแต่ที่อาร์ตขายไปเนี่ยส่วนมากก็จะเป็นแบบปีกนกหมดเลยนะครับคุณผู้ชมก็จะชอบแบบนี้นะครับในส่วนของด้านข้างอุปกรณ์ที่มาจากโรงงาน นะครับก็จะเป็นกาบด้านข้างประตูนะครับแล้วก็คิ้วซุ้มล้ออันนี้ก็จะมาจากโรงงานอยู่แล้วนะครับในส่วนของล้อจะเป็นขอบ 17 มาพร้อมกับยาง Bridgestone 205 R17 นะครับอันนี้ก็จะเป็น two-tone นี้สวยอยู่นะครับในส่วนด้านข้างนะครับคุณผู้ชมชุดแต่งนี้จะมีสเกิร์ตด้านข้างมาให้ด้วยก็จะเป็นสีเขียวตัดด้วยสีดำด้านแล้วก็จะมีเส้นสายสีแดงแบบนี้นะครับไอ้เส้นสีแดงตรงนี้คุณผู้ชมสามารถที่จะเลือกได้2สี ก็คือจะเป็นสีแดงกับสีบรอนซ์เงินนะครับสีบรอนซ์เงินก็จะเป็นเหมือนโลโก้ของชุดแต่งเขานะครับก็จะเป็นสีแบบนี้นะครับคุณผู้ชมสามารถที่จะเลือกได้ แล้วก็งานติดตั้งเนี่ยติดตั้งจากรูน็อตเดิมหมดเลยนะครับแล้วก็มาพร้อมกับยางกันกระแทก เวลาที่รถบิดตัวเนี่ยตัวสเกิร์ตจะได้ไม่ขูดขีดเป็นรอยกับตัวถังนะครับนี่ก็ดีมากๆเดี๋ยวเรามาดูต่อกันด้านหลังครับว่ารถคันนี้มีอะไรบ้างที่เป็น standard จากโรงงานนะครับตามเลยครับ ในส่วนของด้านท้ายนะครับคุณผู้ชมครับด้านบนเสารับสัญญาณวิทยุก็จะเป็นแบบ shark fin นะครับก็เป็นสีดำด้วยสปอยเลอร์ด้านหลังก็เป็นสีดำด้วยนะครับแล้วก็จะมีไฟเบรกดวงที่3นะครับแล้วก็มีตัวฉีดล้างกระจกด้านหลังนะครับแล้วก็ถัดลงมาตัวนี้นะครับก็จะเป็นไฟท้ายแบบ LED นะครับสวยงามมากๆส่องสว่างเวลาที่คุณผู้ชมขับรถตอนคืนเนี่ยรถคันหลังก็จะมองเห็นรถคุณผู้ชมได้ชัดมากขึ้นนะครับแล้วก็ถัดมาครับอุปกรณ์ standard ของรถคันนี้นะครับก็จะเป็นกล้องมองภาพด้านหลังเวลาที่คุณผู้ชมถอยจอดนะครับนอกจากจะมีภาพในขณะที่เราถอยจอดแล้วนะครับเราก็ยังติดตั้งเป็นเซ็นเซอร์2จุดให้คุณผู้ชมด้วยจะอยู่ตรงนี้ครับ ก็เรียกได้ว่ามีทั้งภาพแล้วก็มีทั้งเสียงนะครับในขณะที่เราถอยจอดทำให้เราเพิ่มความปลอดภัยในขณะที่เราถอยจอดนะครับดีมากๆเลยนะครับแล้วก็อุปกรณ์ที่เราติดตั้งเพิ่มเติมเข้าไป ก็จะเป็นชุด แต่งชายกันชนด้านหลังนะครับเป็นแบบท่อคู่นะครับก็จะเป็นของ Vizion เหมือนกัน แล้วก็จะมีมาพร้อมกับแผ่นทับทิมสะท้อนแสงแบบนี้ ตรงนี้คุณผู้ชมสามารถที่จะเลือกได้นะครับ ว่าจะเอาเป็นดำด้านหรือว่าจะเลือกเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ แต่คันนี้ก็จะเลือกเป็นสีดำด้านตัดกับตัวสีเขียวของรถนะครับ แล้วก็ดีไซน์มาเป็นแบบท่อคู่เหลี่ยมๆแบบนี้ก็สวยงามดีนะครับแล้วก็ในส่วนของคันนี้นะครับ ฝาท้ายไม่ได้เปลี่ยนเป็นฝาท้ายไฟฟ้านะครับ ใช้เป็น manual นะครับ ก็เปิดง่ายครับสะดวกสบายไม่ยากเวลาเราปิดเราก็ปิดง่ายๆนะครับก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไร แต่ไฮไลท์สำคัญสำหรับผู้ชมนะครับที่อยากจะเปลี่ยนจากฝาท้ายไฟฟ้านะครับ เราก็จะมี option อื่นๆเนี่ยเพิ่มเติมให้คุณผู้ชมด้วยนะครับ เดี๋ยวเราเข้ามาดูภายในกันเลยครับว่าเราติดตั้งอุปกรณ์อะไรเพิ่มเติมเข้าไปแทนที่ของฝาท้ายไฟฟ้าครับเดี๋ยวตามมาเลยครับ แล้วก็ตอนนี้เราอยู่ภายในรถของ Mitsubishi Xpander Cross แล้วนะครับผมก่อนที่เราจะขึ้นมาเนี่ยเราก็ติดตั้งเป็น scuff plate กันรอยแบบ 2 ชั้นให้คุณผู้ชมด้วยนะครับอันนี้เราติดตั้งไปเนี่ยคุณผู้ชมชอบมากๆเลยเพราะว่ามันใช้งานได้จริง แล้วก็มันป้องกันได้จริงนะครับแล้วก็ในส่วนของภายในก็จะเป็นเบาะหนังครับแล้วก็ด้านหน้าตรงเนี้ยจะเป็น soft touch นะครับสีกรมท่าตัดด้วยลาย Kevlar แบบนี้นะครับแล้วก็เบาะหนังของเราก็จะเป็นเบาะสีดำนะครับแผงข้างประตูนะครับก็จะเป็นสีกรมท่าเป็นหนังเหมือนกันนะครับผมแล้วก็พวงมาลัยก็เป็นแบบเดียวกับของ Pajero Sport ครับเป็นพวงมาลัยหุ้มหนังนะครับจับกระชับถนัดมือนะครับแล้วก็มีระบบ multifunction นะครับฝั่งขวามือก็จะมีระบบล็อกความเร็วนะครับแล้วก็มาตรวัดนะครับแล้วก็เปลี่ยนใหม่นะครับก็จะเป็นแบบของ Pajero Sport เหมือนกัน สามารถที่จะเลือกได้ 3 รูปแบบนะครับแล้วก็มาพร้อมกับระบบเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัตินะครับเพียงแค่คุณผู้ชมนะครับดึงตำแหน่งมาที่ตรงนี้ครับเป็น auto เวลาที่คุณผู้ชมเข้าที่มืดนะครับระบบเปิดปิดไฟหน้าก็จะทำงานให้อัตโนมัตินะครับแล้วก็ยังมาพร้อมกับระบบปัดน้ำฝนให้อัตโนมัติด้วย เพียงแค่คุณผู้ชมนะครับขับรถไปถ้าฝนตกนะครับระบบปัดน้ำฝนก็จะทำงานให้อัตโนมัติ แล้วก็ปัดหน่วงให้ auto ด้วยนะครับตามความเร็วของรถนะครับอันนี้ก็ดีมากๆเลยสะดวกสบายมากนะครับแล้วก็รถคันนี้ก็ยังมาพร้อมกับระบบ Push Start ครับพร้อมกับกุญแจ KOS นะครับเป็นกุญแจ KOS แบบนี้นะครับก็สะดวกสบายครับเพียงแค่คุณผู้ชมเอาใส่ไว้ในกระเป๋านะครับหรือว่ากระเป๋าสะพายก็ได้เวลาที่เราขึ้นรถปุ๊บเหยียบเบรกกดสตาร์ทได้เลย แล้วก็ในส่วนของตรงพื้นเหยียบนะครับทั้งสองฝั่งนะก็ติดตั้งเป็นไฟส่องสว่างที่พื้นให้ด้วยนะครับอันนี้ก็จะเป็นสี Ice Blue นะครับก็ช่วยให้ส่องสว่างเวลาที่เราเปิดประตู เราจะได้รู้ว่ามีวัตถุอะไรกีดขวางคันเร่งเราหรือเบรกเราไหมนะครับเพื่อที่จะไม่ให้เป็นอันตรายต่อการขับรถนะครับสีนี้ก็จะมีอยู่2สีครับก็จะเป็นสี Ice Blue นะครับกับสีขาวคุณผู้ชมสามารถที่จะเลือกได้เลยนะครับแล้วก็ส่วนตรงนี้ครับก็จะเป็นแอร์แบบ Max Cool นะครับเวลาที่คุณผู้ชมจอดรถตากแดดไว้นะครับเวลาที่เรากลับขึ้นรถมาเนี่ยเราสามารถที่จะกดระบบ Max Cool ได้เลยนะครับช่วยให้ภายในรถเราเนี่ยเย็นเร็วมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ยังมาพร้อมกับเบรกมือไฟฟ้า แล้วก็ระบบออโต้โฮด้วยสะดวกสบายมากๆครับเวลาที่คุณผู้ชมจอดรถติดไฟแดงนะครับเราก็ไม่ต้องสลับเกียร์ไปสลับเกียร์มานะครับแล้วก็เกียร์ออโต้นะครับแบบ CVT นะครับอันนี้ก็ดีมากๆนะครับขับ smooth เวลาเปลี่ยนเกียร์นี่แทบจะไม่รู้สึกเลยนะครับแล้วก็ทำให้รถเราประหยัดน้ำมันด้วยนะครับแล้วก็อีกหนึ่งอย่างนะครับที่เป็นอุปกรณ์มาตรฐานมาจากโรงงานที่น่าสนใจมากๆก็คือจะเป็นกระจกมองหลัง เป็นแบบตัดแสงครับคุณผู้ชมเวลาที่คุณผู้ชมเจอรถที่เปิดไฟซีนอนหรือเปิดไฟสูงนะครับสาดเข้ามาในรถเรานะครับตัวกระจกมองหลังตัดแสงอัตโนมัติตัวนี้ก็ทำงานตัดแสงให้อัตโนมัติเลยทำให้ไม่เป็นการรบกวนในขณะที่คุณผู้ชมขับรถอยู่นะครับแล้วก็อีกหนึ่งไฮไลท์สำคัญนะครับอย่างที่บอกไปเมื่อกี้ก็คือว่าถ้าเราไม่ติดตั้งฝาท้ายไฟฟ้านะครับเราก็จะแถมเป็นหน้าจอ Android ครับขนาด 12.5 นิ้วนะครับอันนี้ก็เป็นเวอร์ชันใหม่ด้วย แล้วก็มาพร้อมกับกล้อง 360 องศา แล้วก็มีการบันทึกให้รอบคันเลยนะครับเวลาที่คุณผู้ชมขับขี่อยู่เนี่ยสามารถที่จะบันทึกด้านหน้าด้านหลังนะครับแล้วก็ที่กระจกมองข้างซ้ายขวานะครับอันนี้ก็ดีมากๆเลย เวลาที่เกิดอุบัติเหตุมุมซ้ายมุมขวาด้านหลังเราเห็นหมดเลยนะครับเราเก็บไว้เป็นหลักฐาน เพราะว่าอาจจะติดตั้ง USB เก็บ Data ไว้เนี่ยในเก๊ะด้านหน้า เวลาที่คุณผู้ชมจะใช้ก็เพียงแค่ดึง USB เสียบโหลดลงคอมได้เลย อันนี้ก็สะดวกสบายมากๆนะครับแล้วนอกจากฟังก์ชันที่เพิ่มเติมเข้ามาในส่วนของกล้อง 360 องศาแล้วเนี่ยเราก็ยังรองรับนะครับในส่วนของ Apple CarPlay ให้ด้วยแบบไร้สายเลยนะ เวลาที่คุณผู้ชมใช้ iPhone นะครับก็เพียงแค่เชื่อมต่อกับบลูทูธของหน้าจอตัวนี้นะครับ แล้วเราก็เปิด Apple CarPlay ได้เลยนะครับ ก็เลือกจากตัวแอปพลิเคชันในโทรศัพท์มือถือนะครับ แล้วก็จะมีให้เลือกนะครับ เราก็กด Mirror เลย แล้วก็กดเชื่อมต่อนะครับ อันนี้เวลาที่คุณผู้ชมจะใช้แผนที่นะครับ ผ่านหน้าจอแบบนี้ครับ อันนี้ครับเป็น Apple CarPlay ก็สะดวกสบายมากๆเลย ไม่ต้องใช้สายเลยนะ เนี่ยครับ เราก็เชื่อมต่อบลูทูธได้เลยนะ เราจะเปิด Google Map เปิด Spotify นะครับ เราก็สามารถที่เชื่อมต่อจากตรงนี้ได้เลย ก็ดีมากๆเลยนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกครับสำหรับคุณผู้ชมที่กำลังสนใจ Mitsubishi Xpander Cross นะครับหรือว่า Mitsubishi Xpander GT อาจจะเปลี่ยนแนวนะครับจากการติดตั้งจอ 10 นิ้ว ด้านหน้าจอ 12 นิ้วด้านหลังนะครับก็เปลี่ยนมาเป็นจอ Android ขนาด 12.5 นิ้ว ตัวนี้พร้อมกล้อง Multi Alarm Monitor แบบนี้ก็ได้นะครับสำหรับผู้ชมนะครับที่สนใจโปรโมชั่นเดี๋ยวติดตามท้ายคลิปได้เลยครับ เป็นยังไงบ้างครับกับ Mitsubishi Xpander Cross สีเขียวหลังคาดำคันนี้กับชุดตกแต่งกระจังหน้าแบบใหม่ แล้วก็ชุดแต่งตัวใหม่เลยนะครับแล้วก็สำหรับคุณผู้ชมนะครับที่สนใจอยากจะได้ชุดแต่งเท่ๆแบบนี้นะครับสามารถโทรมาสอบถามรายละเอียดได้ที่เบอร์ 0865443768 ครับเดี๋ยวอาจจะขึ้นไว้ให้ด้านล่างนี้นะครับถ้าคุณผู้ชมอยากได้ใบเสนอราคานะครับสามารถทักมาที่ LINE แอดได้เลยนะครับมีแอดนะครับ mitsu.stm ครับการันตีครับเสนอราคาเร็วสุดภายใน 5 นาทีนะครับสำหรับวันนี้อาร์ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าว่าอาจจะเอารถรุ่นไหนมารีวิวให้คุณผู้ชมได้ดูอีกบ้างลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
Drive your ambition. Mitsubishi Motors.